เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีการทำไส้กรอกอีสาน by Ladii An Shop นะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเราผึ่งแดดไส้กรอกแล้วนะคะ มันไม่มีหนามแหละ ก็ผึ่งประมาณวัน2วันแล้วแต่ว่าเราชอบใช่ไหม ถ้า1วันมันก็จะอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ ทานกับข้าวสวยข้าวเหนียวอร่อยมากๆ พอผึ่งวันที่2นะคะ มันก็จะเนื้อแน่นมากขึ้น แล้วก็จะเปรี้ยวเพิ่มมากขึ้น กินเล่นกับพริกสดหรือว่าเป็นกับแกล้มได้อร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเก็บไว้ได้นานๆหลายเดือนเลย เพราะว่าเราแพ็คในถุงซีลสูญญากาศให้เก็บไว้ในช่องฟรีซได้เลยนานๆหลายเดือนเวลาจะทานเอาออกมาแช่ช่องปกติให้เซ็ตตัวนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกวิธีหนึ่งนะ วิธีการทำไส้กรอกอีสานให้อร่อยทำยังไงบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะ ประมาณนี้ เพราะเราจะให้สุกข้างในออกมาข้างนอก แล้วค่อยเร่งไฟตอนหลังเพื่อให้หนังกรอบนิดนึงจะอร่อยมากๆค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอาไส้กรอกของเรา อันนี้จะเป็นเลเวลเราผึ่งไว้แล้ว 2 วัน แล้วก็อยู่ในตู้นะคะ เอาลงไปเลยนะคะ ค่อยๆทอดไปนะคะ ไฟอ่อนๆ มันจะทำให้ไส้กรอกของเราสีสวยมากนะคะ อาจจะมีน้ำมันแตกกระเด็นนิดนึง ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าเราเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็น อาจจะมีน้ำนิดนึง เพราะฉะนั้นวิธีแนะนำถ้าไม่อยากให้มันแตกนะคะ ก็คือหลังจากเอาออกมาจากตู้เย็นก็มาผึ่งลมในห้องครัวเราเล็กน้อยนะ แล้วก็กลับเพื่อให้สุกทั่วถึง สังเกตไหมคะว่าไส้กรอกของเราเริ่มสีสวยแล้วนะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนสีข้างนอกออกเหลืองดีค่ะ ย้ำนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆตลอดการทอดของเรานะ เห็นไหมตอนนี้มันก็จะมีน้ำมันความร้อนเบาๆอบอวนทำให้ข้างในก็จะเริ่มสุกขึ้นเรื่อยๆนะคะ กลับด้านพลิกเพื่อให้สุกทั่วถึงสีสวยมากๆเลยนะคะ ไส้กรอกของเราลูกใหญ่มากกว่าท้องตลาดทั่วไปนะคะ ข้าวน้อยไม่วุ้นเส้น เพราะฉะนั้นจะทานเล่นๆหรือว่าทานกับข้าวสวยข้าวเหนียวได้หมดเลย เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งน่าจะได้แล้วนะคะ พอใกล้ๆสุกได้ที่เราก็จะเร่งไฟแรงขึ้นนิดหน่อย ย้ำว่าเร่งไฟแรงขึ้นนิดหน่อยนะ เพื่อให้หนังข้างนอกมีสีสวยนะคะ เราเร่งไฟก็จะสังเกตว่ามันก็จะเดือดมากขึ้นใช่ไหม หนังก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ อย่างนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เตรียมเอาออกมาเสิร์ฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะคะ จุยซี่มากๆเลยนะคะ สุกแล้วนะคะ เนื้อดีมาก สีแดง อันนี้คือสุกแล้วนะคะกำลังจุยซี่เลย ที่เห็นเนื้อสีแดงๆเงี้ย บางคนอาจจะกลัวว่าไม่สุก แต่ที่จริงแล้วสุกแล้ว เพราะเราใช้ไฟอ่อนนะคะ ให้สุกสวยมากๆ น่าทานมากค่ะ ไปทานกันดีกว่าค่ะ